รู้รักภาษาไทย สนองความห่วงใยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ปริญญาบัตร ประกาศนียบัตรใช้แตกต่างกันอย่างไร ปริญญาบัตรกับประกาศนียบัตรใช้แตกต่างกันดังนี้ ในทางการศึกษาผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับต่างๆ จะได้รับเอกสารแสดงการบรรลุความสำเร็จทางการศึกษา ถ้าเป็นระดับอุดมศึกษาไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรี ปริญญาโท หรือปริญญาเอก เรียกเอกสารนั้นว่าปริญญาบัตร ถ้าเป็นระดับประโยคประถมศึกษา มัธยมศึกษา สายวิชาชีพ หรือหลักสูตรอื่นที่เนื้อหาวิชามีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรับรอง เช่น ช่างไฟฟ้า ช่างเชื่อม ช่างเสริมสวย เรียกเอกสารนั้นว่า ประกาศนียบัตร การศึกษาเหนือระดับปริญญาตรีแต่ต่ำกว่าปริญญาโท เรียกว่า ประกาศนียบัตรบัณฑิต เช่น ประกาศนียบัตรบัณฑิตด้านการแปล